กับบ่าวบัวทัวร์เกษตรนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมื้อนี้บ่าวบัวพามาเยี่ยมอ่าอันนี้แหละครับผม มาเยี่ยมสวนผักปังนะครับผักปังนะครับ คุณพ่อเพิ่นอยู่ทางยางตลาดนะครับเนาะอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคุณคุณพ่อครับผมอ่าแนะนำชื่อเป็นทางการนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ผมบ่าวบัวพามาเยี่ยมมื้อนี้
มงคลครับ
คุณพ่อมงคล
ครับผม
อยู่บ้านไหนเนาะครับ คุณพ่อมงคล
บ้านนาดีครับ
บ้านนาดีตำบลไหนล่ะครับพ่อ
ตำบล นาดีครับ
ตำบลนาดี
ครับ
อำเภอยางตลาดบ่ครับแม่นยางตลาดนะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอยางตลาดครับผม นะครับ ครับ
คุณพ่อมงคลนี่เพิ่นปลูกอ่าผักสวนครัวลวกกินได้แต่ว่าหลักๆนี่เป็นเรื่องผักปังนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะเนี่ยครับมาพอดีเพิ่นกำลังสิเก็บ พอดีเลยกำลังสิส่งตลาดนะครับเนาะ
จะขยายเอาอยู่ครับ
กำลังสิขยาย อันนี้พื้นที่นี่คุณพ่อน่าสิประมาณสักสักงานวะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับ
อ่า อันนี้แปลงที่ยืนกับบ่าวบัวกำลังตัดอยู่นี่ไอ้ได้จักเดือนแล้วครับพ่อ
ได้ สี่เดือนห้าเดือนแล้วครับ
สี่เดือนห้าเดือน
ครับผม
จังผักปังเนี่ยเขาปลูกจักเทือจักเดือนเขาเขาปลูกเทือนึงนี่เก็บไปโดนบ่ครับ
ก็ก็โดนครับเป็นอันปีนะครับ
เก็บเป็นปีเลยบ่ครับ
ครับผม
โอ้
ครบรอบคืนนึงครับ
คนเราเทือนึงเราเวลาขยายพันธุ์อันนี้คุณพ่อเพาะจังไงครับ
เอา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 ไหนนะครับเมล็ด
เอาในเอาเมล็ดมามามาเพาะนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้ครับเพิ่นปลูกหลายแปลงแปลงน้อยแปลงใหญ่น้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้คือแปลงน้อยนะครับขึ้นขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผักปังอีกรุ่นหนึ่ง
นี่ครับ
อ๋อบัตรอีกรุ่นอันนี้บ่ครับในบ่ครับอันนี้บ่ครับใน
ครับผม
อันนี้เพาะอันนี้เกิดเนี่ยครับกำลังออก
อันนี้ยังครับนี่ชุดวันเลยครับนะครับ
อ๋อวานลงไปเลยบ่ครับ
ครับ
เฮาวานหนาวานทีว่าจังได
วันเอา วันเราต้องวันครับวันเขาวันหนากันออกไหลเขาก็ลูกออกไหมครับ
อ๋อเวลามันขึ้นเฮาก็เฮาก็เฮาเฮาก็แบ่งแบ่งไปปลูก
ครับ แม่ครับแบ่งเอาไปปลูกไหม
ครับผม อันจังซี่ เวลาเฮาขายส่งนี่เอาจักมื้อจักตัดเทื่อนึงครับพ่อ
สี่มือหามือครับได้ครับ
สี่ห้ามื้อตัดเทื่อนึงอาทิตย์นึงดีว่าตัดตัดสักสองเทื่อเนาะ
ครับ ครับผมแม่นครับได้ครับ
อ่าได้ครับผมนี่โอ้ส่วนใหญ่ก็เมนูอาหารเพิ่นไปเอาไปเฮ็ดหยังล่ะครับพ่อ
เอาไปพัดนะครับ พัด
ผัดบ่ครับ
ครับ ไปลวก
ผัดน้ำมันหอย
ครับผมแม่ครับปลาน้ำหอยครับไปลวกแน่
ไปลวกนี่บ่ครับ อ่า
อย่างที่ผู้มักก็ได้อะไรก็เทศกินนะครับ
ครับผมได้ครับผม
กินง่ายนะครับแบบนี้ดูมีอย่างครับ
ครับผม อ๋อบ่มียางติครับ
แม่ครับจะพัดโดนครับซุ้มนี้พัดโดนบ่ได้อ่อน
มันอ่อนบ่ครับ
ใช่ครับต้อง
อ่า
เออยุบออกเลยครับ
ครับผม ได้ครับคือว่าเป็นอาหารปลอดภัยอาหารคลีนนะครับอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคน
สุขภาพครับบ่ได้
รักสุขภาพนะครับเช่น
บ่มียาฉีดครับ
บ่มียาสีนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมนี่เพิ่นก็ปลูกหลายอย่างเอามันคือมีสองสีบ่ครับพ่อ
ครับแม่นครับ
อันนี้สี
สีม่วงครับนะครับ
สีม่วง
ครับ
สีม่วงกับสีขาวนี่ราคาเดียวกันบ่ครับ
แบบเดียวๆครับ
ราคาเดียวกันนะครับเนาะ
ครับ
เรามันปลูกยากปลูกง่ายคือกัน
ครับผมแบบเดียวกันเลยครับ
เราแม่ค้าส่วนใหญ่ลูกค้าเพิ่นชอบสีใดล่ะพ่อ
สีเด้งสองอย่างครับ
บางคนก็ชอบสี
แต่เริ่มแตกตาสิครับ
อ๋อบางคนก็ชอบสีสีม่วงนะครับเนาะ
ครับมันแตกตา
คุณพ่อปลูกบักพริกพร้อมนะครับ
เอ้ระดับแบบนี้ก็ขายตามนะครับนี่ผมไปตัดซื้อๆมือนี่
โอ้คักเลยนะครับอัศจรรย์ นะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจปลูกนิดเดียวเอาเรามีไอ้ใบบัวบกพร้อมบ่พ่อ
ครับผม
ปลูกใบบัวบกพร้อมราคาราคาก็คือสิดีบ่ใบบัวบก
ราคาเดียวไปอยู่บก
ขายเป็นกิโลบ่ครับ
ครับผม
กิโลจั่งใดครับผม
หนึ่งสามร้อยครับ
สามโลร้อย โอ้
ครับผมแม่นครับ
โอ้อัศจรรย์นะครับเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพน่าสนใจนะครับใบบัวบกนี่ก็ อ่าแก้โรคหลายอย่างนะครับคันผู้ใดปลูกได้นะครับเนาะนะครับเนี่ยคุณพ่อเพิ่นปลูกอยู่อยู่หัวอยู่สวนนี่ครับเนาะ อ่าถือว่าเป็นอาชีพน่าสนใจทีเดียวนะครับเรื่องของผักปลอดภัยนะครับเรื่องของอ่าห่างไกลสารเคมีสมัยนี้คนกะกะย้านเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่อยากกินสารเคมีนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่ามาปลูกเองนะครับปลูกเองเบิ่งเอง ขายเองเก็บเอง เนี่ย บ่าวบัวเฮาเยี่ยมสวนเพิ่นเฮ็ดเกษตรพอเพียง อ่ะเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างนะครับนะนี่ก็ผัก นะ นะฮะอยู่ทางตำบลอ่านาดีนะครับนี่กะเพราโหระพาข่าตะไคร้ อ่าตามหัวตามสวนแค่นี้ครับผมเหลือกินเลยส่งตลาดอย่างเดียวว่าซั่นนะ นะฮะส่งตลาดได้เลยนะครับถือว่าเป็นอาชีพที่อ่าน่าสนใจทีเดียวนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจแบบมาเยี่ยมมาเยียนมาเบิ่งสวนอยู่อ่าริมคลองบ่ครับพ่อ
แม่นครับ
ริมคลองทางเขา
ร้านกับบ้านเลยครับ
ทางเขาบ้านนาดีเฮานี่เนาะ
ครับผม
อ่าได้ครับผมสวนคุณพ่อมงคลนะครับผู้ใดทางถามหาผู้ใดก็อ่าเพิ่นฮู้จักเมื่อละครับอยู่แถวนี้
บ้านนี้แครับใกล้ๆแล้วครับ
ครับผม อ่าอันนี้เป็นอาชีพหนึ่งที่บ่าวบัวอยากแนะนำนะครับพี่ใดพี่น้องเพิ่นมีหัวมีสวนมีพื้นที่สักงานหนึ่งสองงานครึ่งงานเอาแต่ว่าต้องมีน้ำดีนะครับเนาะจัดการน้ำได้แล้วก็
อ่า ขายอะไรก็กิโลละสิบบาทครับ
บ่ครับ
ครับ
อ๋อ
แม่ค้ารับซื้อกิโลสิบบาทแล้ว
ไอ้ผักปังนี่บ่ครับ
แม่นครับผม
โอ้โหตลาดบ่อั้นเลย
บอครับบ้านแล้ว
นั่น
ผมตัดแค่นี้ได้ประมาณสิบโล
อ๋อก็ได้มื้อละร้อย
ครับชุดหนึ่ง
ตอนเช้าอย่างเดียวเลยนะการนะครับ อ่าครับผมบ่าวบัวไม่โอกาสมาเยี่ยมทางนี้ว่าพอน้องเพิ่นนะครับ
จ้า
ซื้อน้องหยังเนาะครับ
เรืออนงรัตน์พันวัดค่ะ
ซื้อเหรียญซื้อน้องหยังนะครับ
นึ่งเขียวจ้า
น้องเขียว
จ้า
อยู่บ้านไหนเนาะ
ประจาดผู้ปอจ้า
สะสะอาดผู้ปอ
จ้าหมู่สอง
ไอ เคยได้ยินพี่น้องเขาบ่อยฟังบ่อยยาใช้ไรกับสู้กาเฟสของบ่าวบัวนี่ครับ
ได้ยินจ้าเพิ่นเพิ่นใส่
ผู้ใดว่า ฮะ
ป้าจ้าป้าข้างๆบ้านเพิ่นใส่
ป้าไหนเนาะ
ปลีจ้า
ปาลี่
จ้า
เพิ่น
ลุงสายเพิ่นใส่ประจำ
เพิ่นใส่หยังใส่สีหยังเนาะครับ
ใส่สีดมันจ้า
เป็นจังไดนะผลงานเพิ่นบ่ให้ฟังบ่
ผลงานดี หัวหลายงามพร้อมงามใบ
แม่นอีหลีบ่เนี่ย
แม่นจ้านั่นแปลงข้างๆก็ได้ตัวอย่าง <laughs> ที่ที่แปลงมันก็ได้จ้า
อ๋อพี่น้องบ้านเฮานี่รู้จักแน่อยู่เนาะครับเนาะ
จ้าหูจักหลายคนอยู่เขาเจ้าใส่หลายคนอยู่อันนี้ป้าป้าอีกสามป้าหนึ่งก็เราก็ใส่แล้วเราเว้าต่อปากต่อไปแล้วเราไปใส่ต่อปากกันไปเรื่อยๆผู้ใส่ที่เรียกว่าดี
ครับ
<laughs> ที่ว่าว่าใส่ก็ก็ดีคือคนว่า
อ๋อครับมื้อมื้อนี้มาเยี่ยมอ่าสวนของน้องวาดเนาะครับเนาะนะครับมื้อนี้
จ้า ตอน มีแต่ผลงาน
เป็นเป็นจั่งใดผ่านไปผ่านมา
<laughs> ผลงานผลงานมันงามไหมจ้ะ โดยท่วงอยู่บ้านเอาไปคือฉีดยาอย่างเพื่องามไหมแถบปูอย่างคืองามไหมแถบว่าสัน
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าใส่
ใช้ได้ใช้ได้ก็สู่กาแฟทางบ่าวบัวเนาะ
<laughs> จ้าจ้า จ้า
ครับผมต้องขอบคุณอ่าอ่าน้องเขียวหลายๆนะครับเนาะที่ให้โอกาสอ่าทางไฉไลได้รับใช้พี่น้องทางบ้านสะอาดสมศรี
จ้า เขาเจ้าใส่ดีเยอะปัง
นะครับผมตำบลผู้ปอนะครับเนาะขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ